แล้วค่อยสั่ง ผมว่าไม่ธรรมดา
การเดิน leader walk นะครับ ความสนุกอยู่ตรงที่ว่าน้องหมาจะแสดงออกมาให้ดูทันทีครับ ว่าตอนนี้นิสัยเขาเป็นอย่างไรแล้วเขารู้สึกกับเจ้าของเช่นไรเหมือนกันครับ การต่อต้านของเขาคือความรู้สึก แล้วก็การป้องกันป้องกันตัวตามธรรมชาตินะครับ เราไปดูน้องคอกี้ตัวนี้พร้อมกันครับ
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy แล้วชมครับ แล้วก็กลับ แล้วก็ชม ไม่
ไม่
ขยับ กลับ ชมครับ
เจ้าของต้องสอนแสดงตัวชี้นำนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสุนัขเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นคือเขาต้องมีจุดเชื่อมกับเราครับ ความเชื่อถือเกิดจากสิ่งที่เขาเห็นนะครับ แล้วก็การกระทำของเขา เราต้องทำจนกว่าน้องจะยอมรับเราด้วยครับ ถึงจะสื่อสารกันง่ายขึ้นครับ
แล้วก็เดินถอยหลังสามก้าวครับ ชมเก่งมาก แต่มันยังเลือกเรานะทำแล้วง่ายกว่า แสดงว่าความดื้อเกิดจากกับ เจ้าของ เจ้าของก็สามเมตรอยู่ในห้องนอนใช่ปึ๊บ
อย่างที่บอกไปครับ หน้างานนี้มีส่วนสำคัญมากจะเห็นน้องนะครับ โดนขัดใจปุ๊บเริ่มแง้มผมแล้วครับ
แต่แล้วอุ้ยโห เฮ้ยมีงับแข้งว่ะ ไม่คิดว่าจะโดนนะ หนักเหมือนกันเลยแบบอาการเดียวกันเลยคืออาการสู้สายครับแบบนี้เลยมันทำอย่างนี้ได้ครับเวลามันตกใจหรืออะไรอะคือมันกัดเต็มแรง เก่งมาก คอย eye contact ไม่มี มีแต่แบบใช้พยายามทำร้ายสายเก่ง เก่งมากครับ
งับไปอีกสักหนึ่งทีที่เท้า ถ้าเดิน leader walk นะครับ จริงๆแล้วมันมีผลเยอะมากเลยครับ เราจะสามารถรู้ได้เลยครับว่าตอนนี้น้องหมามีนิสัยเช่นไร รู้สึกกับเจ้าของอย่างไรครับ เราจะได้เลี้ยงดูกันง่ายๆเนาะ
มีงับเท้าด้วย เปลี่ยนสายเหมือนกันรองเท้าผมนะเนี่ย งับแรงอยู่นะ เพราะว่ารู้รู้สึกได้เลยว่ามันโดนนิ้วอะรองเท้าผมมันหนาด้วยนะนาโตะคอย เก่งมากลูก
โดนอีกหนึ่งครั้งครับ คราวนี้เปลี่ยนไปที่ขา ผมบอกเลยนะ ใครเจอคอกี้นะครับ ไม่ร้ายนี่ถือว่าเฮงนะครับ หลังๆมานี่คอกี้นี่กัดเต็มเขี้ยวนี่หลายตัวมากเนาะ อย่าประมาทจากรูปร่างหน้าตาน่ารักนะครับ บางครั้งเราต้องมองทะลุถึงนิสัยเลยครับ ถ้าน้องเราเลี้ยงยากนะครับ ก็ต้องรีบสอนแต่เด็กครับ
เนี่ยเห็นปะเห็นเห็นที่แข้งผมปะแบบไหนทำให้ผมหยุดและกลัว เก่งมากครับ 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 เราเปิดไก่เข้าหนีดูนะครับ เก่งมากลูกนะตกคอยไอ้เขาดักติดละ เก่งมาก เก่งมากลูก เก่งมากนี่ นะตกมาแล้ว Come on good job มาพร้อมโดดกัด <laughs> มันมีนัยยะตลอดเลยอ่ะ คือมันเหมือนว่ามันหา มันหาช่องว่างเพื่อเออ แล้วโตะนั่ง แล้วโตะนั่งครับ เก่งครับ แต่ผมจ้องหน้ากันอ่ะ เขาไม่หลบตานะ แต่ตาเขาเหลือบใส่ เขาพยายามสู้กับผมแหละ แต่ด้วยอายุอ่ะ มันไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะทำให้ผมกลัวได้ไหมอะ
ทุกคลิปติดตามชมได้ในแอปแดงนะครับ สนุกสุดแบบนี้มีแน่นอนครับ